มิสแกรนด์ศรีสะเกษชุด ศรีสะเกษเกษา ตำนานพระนางศีรษะผมที่กล่าวขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ว่าเป็นสตรีที่มีรูปงาม ผมมีกลิ่นหอม ยาว และสวยงาม เพื่อแสดงให้เห็นถึงความงามของพระนางให้สมกับที่ผู้คนกล่าวขาน จึงได้ถ่ายทอดเรื่องราวลงบนตัวชุด ผ่านลวดลายในปราสาทและผสมผสานลวดลายในสถาปัตยกรรมไทยได้อย่างลงตัว ออกแบบและตัดเย็บโดย เดียว Organize by สำริดตั้นป่า